รับน้องหรือว่ายังไงนะ ใช่พี่ป๋อไม่อ่านไลน์กลุ่มละ
ไม่ใช่พวกเธออะ
อยากจะเป็นองค์ลงใจคนเดียว
พวกเธอแสดงออกชัดเจนเกินไปว่าพวกเธอไม่ชอบพี่เข้าใจป่ะ
อะ
เธอแสดงออกอย่างนี้ไม่ได้
พี่ป๋ออย่าพูดอย่างนั้นสิ
เฮ้ยมันเล่นแบ่งทีมกันว่าเอ้ยวันนี้ใส่ชุดจีนกันนะอาร์ตอย่างเงี้ย
ไม่เรา
นี่ไม่
แล้ว
ไม่ได้มานัดกันเลย
ได้นัดเลยนะ
ไม่จริงไม่จริง
ดูดินี่สนิทหลังอะสนิทหลังอันนี้แบบ
เออเป็นคนสนิททีหลังอะทำอะไรก็ผิดอะ
เราแบบ ใจเรามันแบบตรงกันเองอะ
ไม่ได้นะไม่ได้ใช่ไหม
แต่จะให้ใจตรงกันยังไงอาร์ตก็ไม่มีลายเสือว่ะพี่
คือ พี่ก็ไม่เข้าใจชุดนี้จริงๆพี่บอกเลยนะว่าชุดเนี้ยมัน
เฮ้ยแต่เท่
เอ๊ะ
ดูดี
พี่รู้ว่าแขกเป็นพี่ส้มไง คุณไปดูกางเกงพี่ส้มก่อน
อ๋อพี่เขานัดกับพี่ส้มไง
พี่ดันไปมีไลน์กลุ่มกับพี่ส้มเช้งได้ยังไงวะ <laughs> มีไลน์กลุ่มกับพี่ส้มเช้งว่าวันนี้พี่แต่งตัวไงครับอะไรเสือว่าอะไรเสือกันมา
เอออันนั้นเสือโคร่งอันนี้เสือดาว
ครับผมอันนี้ดาวอยู่ฮะผ่อนอยู่
เออ
ผ่อนอยู่30 ปี
แต่กูจองเผื่อพี่